สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อวานบ่ได้เฮ็ดคลิปเลยมื้อนี้ครับ
พี่น้องปองปาย ฟิตเนสจังได๋ก็บ่ดีเนาะฟิตเนสอะ
ครับ ไปส่งของมาครับบ่ได้เฮ็ดคลิปเลยมื้อวาน อันนี้ต้มกระดูกหมูครับคล้ายๆต้มเล้งแหละแต่เราบ่ได้เฮ็ดคือเพิ่นบ่ได้เฮ็ดรสส้มรสหยังครับพี่น้อง เฮ็ดแบบนัวๆอันนี้ก็แจ่วน้ำพริกผัดครับ เฮ็ดไว้มันก็กินได้โดนแล้วก็มีทอดหมูแดดเดียวก็มีไข่ดาวครับพี่น้อง อันนี้ก็ ข้างบ้านเพิ่นเอามาให้ครับพี่ข้างบ้านมีแกงหน่อไม้ กับอันต้มฉับฉ่ายหมูครับพี่น้อง
นี่จ้ะ หมูอันเพื่อนบ้านเอามาให้
อืม
ว่าเพื่อนบ้านคือแบ่งกับเขาหลายแต่ว่ามื้อนี้ ผักหลายๆเอ้า
แม่แมวแล้วก็แม่นาง
อืมมันจะเพื่อนบ้านเอามาให้เลยพี่น้องกับข้าวกันเลย
กินนมเส้นหมดมื้อเด้มื้อนี้สะเบิดทุกคนเลย แม่นางแม่มัดแม่
อืม
แมว
ตัวนี้เราเฮ็ดต้มคล้ายๆต้มเล้งแหละพี่น้องแต่เราบ่ได้เฮ็ดคือเพิ่นเนาะ
กินนมเส้นอิ่มทุกคนเนาะผู้ละถ้วยถ้วยถ้วย
เราเฮ็ดคือเป็นรสชาติเราครับพี่น้องส้มๆครับ
เอาแต่เล้งเลยบ่หรือเอาเบิดเลย
เออ
เอามัน
ฮะ
เออ
ฟิตเนสเด้อพี่น้องฟิตเนสวายๆฟิตเนสบ่นอนน้องฟิตเนสวายๆเนี่ยฟิตเนส
น้องฟิตเนสก็สินอน มาครับมากินนำกัน
อยากนอนละปิดหูปิดตา
เออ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 นอนเถอะลูกอี อ
อยากนอนงอีแงจังหน่อย
มันอยากใส่อูนั่นเพิ่นแล้วอูนี่เพิ่นเซานอนแล้วเพิ่นใหญ่แล้ว
ที่บ่ได้ขายออกแล้วบ่ฟิตเนส
อืม
ประกาศขายของ
อืม
มาครับแซ่บๆนำกันแจ่ว
ขายออกแล้วเอาไปซื้อรถกลมเอา
แจ่วพริกผงก็มีพี่น้องแล้วแต่มักมาครับ เมื่อยครับพี่น้อง เมื่อวานไปส่งของมาเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเลยครับ
แม่นางอันนี้เนาะ สุดยอดตื้อผู้ชาย
ตุ่มหูมันไม่จะงามๆเหรอ เป็นหยังลูกเป็นหยังจะนอนนี่ถาแม่นะลูก
เป็นไงจางมันจางบ่ค่อยแซ่บ
โอ้ฮ้อนบ่ลูก
แซ่บแซ่บแซ่บละ
จางฮ้อนหลัง
อือฮึ
อืม อืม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 
นี่หมูแดดเดียวรอบใหม่จ้ะพี่น้องรอบใหม่ไง รอบเก่าเบิดไปละ
อืม แจ่วผัดก็รอบใหม่ครับพี่น้อง
อืม
เฮ็ดใหม่
เออ เออเออ เออ
เจ้าสิกินแต่กับข้าวหลายหลาย
เออ
ไข่ดาว
มาเด้อจำมากินนำกัน
นี่ครับ หนุ่มบุรีรัมย์ก็คือสิไข้น่ะยกของ ขึ้นสูงพี่น้องมันหนัก ขึ้นชั้น4ชั้น5ครับสองมื้อซ้อนเลยโอ้ เก็บกระดูกกระเดี่ยวเลยพี่น้องเลยเมื่อวานเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเลยครับ เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ มื้อนี้เลยได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ
ไม่ได้กินแล้วจับไฉอะแมว
อืม ฉันต้องหายวังแรง
จับไฉในป่าเอแดน
อืมนี่ละผัวเพิ่นละเฮ็ด จะไปซื้อไอ้ ของมาต้มสดสายเพิ่นน่ะมันออกไปกับผัวเพิ่น
อาหารง่ายๆเนาะพี่น้อง มากินนำกัน ช่วงโรคโควิดครับ แล้วเราสิผ่านไปนำกันครับพี่น้อง ดูแลสุขภาพเด้อแฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคน หนุ่มบุรีรัมย์ก็ เมื่อคืนก็คือสิไข้นี่ครับ เก็บคิงครับ ยกดูวิ่งตัวใหญ่
บ่ได้ไปใส่หมู่คู่เพิ่นก็อยู่บ้านเอ็ดแต่กับข้าวมาปันกันกิน เบิ่งเต็มมีแต่กับข้าวเพิ่นเอามาให้
หนุ่มบุรีรัมย์เฮ็ดคือซั่วบ้านเราครับซั่วไก่ซั่วหยังครับมีพริกสด มีต้นหอมกระเทียมซอยใส่ครับ
เดี๋ยวจมจับฉ่ายป่าเอ็ดแซ่บว่ะ บ่ขมผัก
ผักเขาก็ต้อง ผัดออกก่อนหรือว่าเขาบ่ผัดก็ต้มออกก่อน ลางคนต้มใส่ไปนำกันเลยเนาะมันก็ขม
บ่เคยกินบางคนเอ็ดขมเขาก็บ่กิน
ผู้ใด
เคยไปกินแซ่บบุ
เคยได้กินของเขาเฮ็ดนั่น ต้มจับฉ่าย
เนาะ
เพิ่นไม่กินดอกไอ้แม่อีปอติดใจอหยังเจ้าบอกมันต้มแซ่บคือหยัง
กินแล้วอยู่นี่ แต่ว่ามันเอ็ดหลาย ไม่งั้นเอ็ดหากินมันกินบ่หมดไงกินสองคนอ่ะ
กระดูกครับ กระดูกเลี้ยง เอาต้มข้าวต้มก็ได้ ก็ต้มจืดก็ได้พี่น้อง แล้วแต่คนเฮ็ด
ไม่กวนต้มข้าวเปียกเส้น เอ้ยบ่ละไป
ไม่เอา มีแต่ลูกจ่าเด้ว่าสิเฮ็ดบ่เฮ็ดจักเที่ยเนาะ
เฮ็ดหยัง
ไม่ก็ได้ดอกโล70 บาท
เจ็บอยู่ยามมื้อเช้า กระดูกอันนี้
กิโล70 บาทครับเด้งบ่คือเล้งเขาขายเด้ครับเล้งเขาขายบ่มีเนื้อเลยพี่น้องมันเนื้อเต็ม
อันนี้เขาใส่เนื้อหลายของยายหนุนเป็นตะกินอยู่ขาวของยายอยู่ติดเขียงหมูเนาะอยากกินหยังก็ได้กินนะ
เอาไปซื้อหมูยอกับอันนี้ก่อน
ไปซื้อร้านนั้นเด้
เรามีหมูสับบ่
ร้านเจนเด้
ซื้อจักหน่อย
อืม
โอ้ซื้อมาสับเองก็ได้ดอกเฮ้ยหมูสับ
ใส่แต่หมูสับกับหมูยอกวนคืออีอ้วนมันเอ็ดน่ะแซ่บแซ่บเกินทุกหมูบัด
ใส่กระดูกน้ำแน่มันจังได้แคะ
เมื่อยซื่อๆดอก
อืมบ่เมื่อยดอกมันหิว มันกินหลายคนมันแซ่บ
โอ้จักสิกินกระดูกอันใดพี่น้อง ต้มจับฉ่ายกับกระดูกคือกันครับนี่
พากันซื้อกระดูกมันนี่มาต้มหมดเนาะ
ประหยัดพี่น้อง ซื้อของตุนได้ครับ
บ่อันนี้มันไม่กระดูกเนาะเบิ่งนะพี่นกเนี่ย
ขาหมูตัวนี้
เนื้อเต็มนึง
กระดูกเรื่องแบบของเฮานั่นล่ะ
อันนี้เออ
แต่เนื้อหลาย
แล้วเพิ่นบ่ได้เอา
มันเพิ่นเฮ็ดเนื้อหลายเพิ่นบ่เอาเนื้อออกเด้อันนี้เพิ่นเฮ็ดดีอยู่หมูเขียงหมูนี่
เพิ่นสับออกเลยเพิ่นบ่ได้เอาเนื้อออกไปปั่นครับพี่น้องน้ำหม้องนี่มีแต่กระดูกครับที่เพิ่นต้มเล้งขาย
เพราะนั้นเพิ่นขายแม่60หนึ่งตัวนี่กระดูกอันนี้ นี่หนุน
น่าสิ60แล้วพี่โอทอนตังมา
กะโลละ60
อืม
บ่พี่โอทอนตังมาให้หลายอยู่ตามปกติมันเหลือแค่20 บาทเนาะ
แม่เอาไปซื้อน้ำน้ำเด้นี่สั่ง
อืม
ทอนมา100พุ่นเด้อล่ะ
อืม แสดงว่าเพิ่นคิดแค่400อืม มันบ่ได้อันหนึ่ง ที่สั่งไปอ่ะ
บ่ได้ขาหมูบ่
อืม
สั่งขาคอมันบ่ได้
คากิมัน
บ่ได้ค่ะ
ขาจิ
มาครับน้องมื้อกินบ่ค่อยแซ่บปานใดดอกเมื่อยคือสิไข้นี่ครับ2มื้อแล้ว
นั่นแหละขนมจีนหมดจานหนึ่ง
ย้านพี่น้อง หนุ่มบุรีรัมย์ไปไสก็บ่เห็นเฮ็ดคลิปครับพี่น้อง ย้านพี่น้องรอเนาะบางคนที่ติดตามหนุ่มบุรีรัมย์ครับ FC ทุกผู้ทุกคนก็ขอขอบคุณเด้อพี่น้องดูแลสุขภาพดีๆครับช่วงนี้ เป็นไข้ก็บ่ค่อยอยากไปโรงพยาบาลครับเขาสิตรวจโควิด
นะสิเศร้าแล้วล่ะ คนก็เริ่มเป็นน้อยลงแล้วเนาะ ลดลงแล้ว
ดูแลสุขภาพไปนำกันครับ
พอ
ช่วง
พอหลายจังหวัดเพิ่นก็ปิดแล้วเนาะเพิ่นปิดจังหวัดแล้วบ่ให้เข้าแล้ว
ครับ ช่วงนี้บ่พอไปไสก็อย่าไปครับบ้านหนุ่มบุรีรัมย์ครับก็ปิดหมู่บ้านคือกัน ตอกไม้ไผ่ตัดหน้าทางหมู่บ้านเลยแหละบ่ให้รถเข้าออกเลยล่ะ บ่ได้เบิ่งเฟซบ่เนี่ย
อืม
เฟซได้หน่อยเดียวลง
คือกัน นครพนมก็คือกัน
เปิดทางเดียวตรวจยิงพู้นแหล้ว เปิดทางอั่นซอยวัด เขาเวียนซุมื้อแล้วอยู่นั่นซุมอสมซุมหมอซุมหยัง พวกผู้ใหญ่บ้าน แต่อันประตูทางเข้าบ้านเรานี่ปิดตายเลย
บ้านเฮามันเข้าได้หลายทางเนาะ
บ้านไอ้อ้อก็ปิด
เข้าทางพินทองอีก
ปิ่นทองเขาก็สิปิดคือกันตั่วบ้านเขา
เหาะบึบไปลงเฮียนเฮาเลยบ่ได้บ่
เอาฮอไปลง
อืม
พวกประสาทแห่งตะกันครับ เพราะว่ามันเขตมาทางนั้นไกลแล้วเด้
บ้านกวด
บ้านโนนเจริญบ้าน หินลาดจั่งซั้น ที่เป็นเนาะเขาก็ปิดแล้วพี่น้อง บ้านหนุ่มบุรีรัมย์ก็เป็นหลายครับ ขนาดหลานหนุ่มบุรีรัมย์ เป็นหมอเพิ่นก็บ่ทันได้กล้ากลับบ้านอยู่ครับพี่น้องเพิ่นก็เป็นดูแลมี ดูแลคนป่วยคือกันเพิ่นย้านเพิ่นเป็นคือกันเพิ่นบ่อยากกลับบ้านครับ เพิ่นก็อยู่แต่อั่น หยังเกาะ
อนามัยหมออนามัย
บ่เพิ่นอยู่ไสเกาะ
อยู่
บ้านอยู่ละหานทรายบ้านกวด
บ้านกวด
เอออยู่บ้านกวดเพิ่นก็ยังบ่กลับบ้านใกล้ๆครับพี่น้องเพราะว่า
แกงหน่อไม้พะเยอุ่นบ่ซิมเบิ่งบัด
ชิมแล้ว
ชิมแล้ว
แซ่บบ่
เพิ่นเฮ็ดแซ่บอยู่
ก็ได้อยู่นัว
เพราะว่า เพิ่นดูแล
คือบ่ใส่ชูรสในหยังเนาะ
เพราะว่าเพิ่นดูแลคนป่วยอยู่ครับเพิ่นเลยบ่ทันกลับบ้าน เพิ่นลงเฟซก็ว่าสิอยากกอดก็บ่ได้กอดเพิ่นว่า ผู้สาวก็บ่ให้เข้าไปใกล้เดะ นี่เพิ่นเอารถไปหยังรถไปล้างบ่
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง1,000กิโลเนี่ย
เห็นไหม
เอา10,000กิโลเนี่ย
เข้าสู่แล้ว
เข้าศูนย์
เอาออก ไม่เอาออก
อืมก็บ่สุดๆก็บ่นอนเนาะฟิตเนสเลย
ครับพี่น้อง
มันน้อยมาแล้วเนาะมันก็ไม่อยากนอนแล้วปุ๋ยละ
อืมมันน้อยแล้วขามันสวดออกแล้วมัน
น้อยแล้ว
คือจังมันสิตกใจคือจังมันฝันล่ะขามันไกลนั่น
กลางลงมือล่ำก็เป็นจางๆครับเมื่อคืน คือสิไข้
ได้ใช้ได้จักเดือน2 เดือน รถคัน
ถ้าเพิ่น4 เดือนแล้วเพิ่นก็เป็นนมแล้วเนาะเพิ่นก็บ่นอน
2 เดือนสนิทใช้ไม่ได้แล้ว
ห้องนุ่มร่ำกับ ดูแลสุขภาพเพราะว่าออกของนอกซุมื้อพี่น้องเพราะว่า ลูกค้าเพิ่นออกมา เล่นฟิตเนสบ่ได้เขาปิดครับเขาก็มาซื้อของไปลงเล่นอยู่บ้านเองพี่น้อง
ทีนี้มันจีบกันกับนางเอก
เขามาถามบาหุ่นด้วยดีจ้ะไม่เขามาถาม
อืม ก็พวกเวทพวกอะไรเขาต้องเล่นบาร์โฮนไง
มีของบออยู่ระยอง
สั่งมาแล้วต้นใหญ่ เห็นพี่บุตรว่า สั่งมันก็ช้าเห็นบ่ของเคมยังไม่ได้เลย ของแจ็กกี้อะ
เออ
เขาโทรบอกลูกค้าแล้วว่าพี่เออเขาก็บอกว่าเข้าใจอยู่เพิ่นว่าลูกค้าสองเจ้า
หรือว่ามันก็ของอันคุณมิ้วส่งมาจันทร์เลยนะหรือว่าของไประยองวะ
สั่ง อืมไทยระยองเขาก็บอกแล้ว
แล้วเขาก็บอกอยู่นะว่าส่งลงมาใจเลยค่ะโอเคแต่ว่า
มื้ออื่นก็ตาม
หลายมื้อแล้วเด้
เป็นอาทิตย์แล้ว
อืมเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิบอกคุณมิ้วว่าของยังไม่ถึง แต่พวกของเราก็ยังส่งฮอดเร็วเนาะแม่เนาะ
อืม
ถ้าคำสั่งเสื้อในกับของอันเขาซื้อบ่อายอะ ตอนแรกก็บ่กล้าสั่งนึกว่ามันสิฮอดช้า
จะส่งหยังน้องหยองเลย เลยบ่ฮู้เรื่อง
มื้ออื่นก็สิดีขึ้นแล้วล่ะพี่น้อง เรามาเฮ็ดคลิปแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า เมื่อคืนก็กินข้าวต้มครับพี่น้อง ฮากออกหมด
บ่สบายบ่
บ่สบาย เบียร์หมดสองลัง
ก็สบายแล้วกินหลายค่ะลีโอ สั่งซ้นกันเสียซ้นกัน มันแห้งโพดสองลังจะว่าจะโตเว้ย
กินบ่พอ2 ชั่วโมงเนาะสองลังเนาะ
สู้กันเมื่อคืนบัดนี้อุอาอุอา
สู้กันเบิดคืน ว่าได้นอนเป็นเมียพี่แล้วเดี๋ยวนั้นก็จ้าโอ้จ้าโอ้มันได้โดนเติบลงห่างแล้วกับแก้อีกวัน โอ้ย จักเป็นหยัง
อืมแต่ว่าบ่ได้นอนออกมาไหนโกนกอกอกซุเที่ย
บ่อย่ามาว่าแม่ก็ฮู้เมียก็ห่างกับละลาดน้ำแม่ฮู้เมียเร็วเนาะ มันนี่ก็กับแก้บัดนี้ เสียงวืดวัดวืดวัดอยู่จักเป็นหยัง กินเสียงกินข้าวแป๊บเดียวห่างกับแม่เมื่อคืน กินข้าวแป๊บเดียวก็ห่างออกเบิด นี่ซัวเพิ่นสิเข้าไปได้เพิ่นห่าง
เป็นมาแต่น้อยอะครับโรคนี้โรคเสลดจักเป็นหยัง เป็นโรคแบบ เสลดติดคอแหมพี่น้องหนุ่มหนุ่มวัยรุ่นอิหยังที่ติดคอหายใจบ่ค่อยสะดวกสิมักรำคาญครับคือน้องฟิตเนสนี่ล่ะครับ
เอากับแกงมากินที่ละลง
มันหายไปพักหนึ่งแล้วเดะแล้วมันมาเป็นอีก
โอ้ไปหาหมอเสียเว้ย
หายไปโดนเติบแล้วเสลดเนี่ย
ว่าสิปั้นดังปั้นหนูเลยบัดนี้ตรวจโควิด
หมอบอกเป็นภูมิแพ้
อืม
อืม
ช่วงก่อนนั้นกินยาภูมิแพ้ซุมื้อกินยาละลายเสมหะเซาเป็นแล้ว กินของเย็นอีกเป็นอีก
มันต้องไปซื้อยาภูมิแพ้ไว้มันกับยาเสลด
นี่เรื่องบ่ได้กินสองมื้อ
ก็กินบ่ต่อเนื่องเนาะ
อืม
บ่เจ้าของอาหารสิดีแล้วผัดไปกินอีกละ
นี่ล่ะ เป็นภูมิแพ้อีหลีล่ะ ถืออากาศเย็นๆนี่แม่นเลยขี่รถไปนี่ ฝนตกครับฝนสิตกมาแม่นเลย
หยาบหยาบหยาบแล้วคันหัวใจคือยังโดน
อืม น้อง ผู้ใดเป็นแบบหนุ่มบุรีรัมย์ก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อเป็นอิหยังพี่น้องผู้ใดที่ไปตรวจแล้วครับ ที่ว่าตรวจโรคเป็นภูมิแพ้ภูมิหยังมันเป็นจั่งใดครับ
ถ้าภูมิแพ้จะเป็นโรคแนวอื่นมันกินบ่ได้คักปานนี้เด้อ มันเป็นโรค
บอกว่าบางคนก็เป็นคือลุงหมานก็ต้องขีดพกยาคือลุงเห็นบ่ ลุงน่ะฉีดยาให้ปากตลอด
มันก็จะหอบหืด
อันนั้นมันเป็นหืดหอบอันนี้มันบ่แม่น หืดหอบมันเป็นอีกแบบหนึ่งอากาศม้ามันแน่นเบิดเลยมันหายใจบ่ได้เลยเด่นน่ะมันตันเบิดเลยเด่นนั่นอันลุงหมานนั่น
หายใจแน่นหน้าอก
เขาเอิ้นหืดหอบไอ้หลงนั้นเป็น อิสเลดซื่อ
ลุงนี่ก็ขาดยาขีดปากบ่ได้คือกันลุงพ่อวิว
หอบหืดเนาะ
ๆอยู่น้ำเหล้ากินเหล้าแก้วเดียวกันเป็นหืดคือเราบ่
บ่เกี่ยว อยู่บ้านก็กินนำลุงหมานคือกันบ่
เขาไปแซ่บอันนี้
เขาก็ตักมาให้เจ้าของนั่นล่ะว่าเจ้าของมัก
บ่ค่อยกินเลยบัดนี้
มันบอกว่า พอดีเลยแม่ได้กินแม่ว่าจั่งซี้ เพราะว่ายามแลงแม่บ่กินข้าวแลง
บางทีมันได้จักอิหยังเนาะเต็มเตียงอยู่
เอ้ามันก็ดีกว่าเดี๋ยวเหรอเดิมกินแต่หัวค่ำอ่ะ
อืม
เขาให้กินแต่4 โมง
เออ4 โมง3 โมงแม่กินกันน่ะ
แล้วกินอันนี้กินแล้วนอนเนาะมันก็บ่ย่อย
อันนี้มันบ่ย่อย มันลดของมันเองนะหลงบ่ต้องไป กิน
คำเข้าบ่ให้นมบ่ลานี่เบิ่งเอาเนี่ยอ้วนนี่อันนี้ให้นมซื่อๆดอกกินหลายปานนี้จัง
อืม อืม
ลด
มันสิตีกันเด้อบัดเนี่ย
คุณว่าพี่น้องครับ ทุเรียนเห็นไหม ผลไม้ครับพี่น้อง ปีนี้กำลังสิได้กินนี่ล่ะทุเรียนครับ
มันสิกินทุเรียนอีก
เพราะว่ามันกำลังเริ่ม ทางป่าเขาก็บ่ทันตัดอยู่พี่น้องทางป่าเขาก็ตัดแล้วเขาก็เอาหน่วยดิบมัน ไปอั่นเฮ็ดอันนั้น
ทุเรียนสดๆจากสวน อร่อยสุดๆเนี่ยใส่ไปแล้ว2 ใน3 ในกินข้าวแลงไม่ได้
แน่นกึกละ
บ่กินหลายหรอกครับพี่น้อง
มันแน่นเด้มันแซ่บมันกรอบดีกรอบนอกนุ่มใน
เพราะว่าอันนี้ พอแล้วในเดียวพอแล้วครับนี่ในนี่ นี่ครับ พอแล้ว
กินบ่ได้ กินยำยำแล้วรู้สึกบ่ค่อยดีแล้ว
มันแซ่บเลยหรอ
พอดี พามาอุ่นมันสิเละเกินไป
ถ้าเขาบ่พาเมื่อนี้เละเด่น
มันอุ่นสิเละเลย
เพราะข้างในมันสุกแล้วเนาะ
ครับพี่น้อง นี่แหละปีนี้หน่วยแรกเลย ถ้าทุเรียนจันทร์เป็นเสียพี่น้องถ้าทุเรียนไต่บ่หวานเลยจืดซื่อลือ
ของเขาก็แซ่บ
พอนี้หนึ่งตัวอยู่ศรีสะเกษเนาะ
เขาก็แซ่บคือของเขาแหละ
พอนี้หนึ่งตัวอยู่ศรีสะเกษ น่าทุเรียนจันทร์มันเบิดแล้วเนาะน้องกลับบ้านเนาะ ทุเรียนจันทร์ครับเพิ่นว่า เพิ่นนึงก็กลับจากกันเนาะเจ้ามาตัวข่อยเนาะงงว่าทุเรียนใต้หมดแล้วนี่ใต้ก็ใต้เพิ่นว่า
กินอันนี้ให้หมด
พี่น้องแซ่บๆกินหลายก็บ่ดีครับนานอ้วนทุเรียน
คือว่าน่ะ
มันมีแต่แป้งมองมัน โอ้ย มีแห้งขึ้นแล้วพี่น้อง
อัดเบอร์เดอร์ถ้วยหนึ่งคนเดียว
วันนี้เฮ็ดงานก็เกียบสิเป็นลมวะ มีแต่สั้นสองบัดเลยพี่น้องมื้อนี้ บาโหนขนาดว่าน้อยก็สั้นสองมื้อนี้ โอ้ยมื้อนี้ตกมีแต่ได้ยกขึ้นสูงๆนี่ของพี่คุณตาอันเดียวอยู่อัน ต่อยใส่นั่นเลย ครับพี่น้องบ่ได้มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อกด Subscribe กดกระดิ่งให้หนุ่มบุรีรัมย์นำครับครับพี่น้อง ครับ ก็เพิ่งหายไข้เนาะพี่น้องก็ป่วยๆมาแต่เมื่อวานนั่นแหละครับพี่น้อง กินก็บ่ค่อยได้อันนี้ปานใดแล้วก็มื้อใดสภาพเต็มร้อยครับ
กินบ่ค่อยได้
ก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแบบ คือย่างปลาหมึกปลาหยังอะครับพี่น้องครับสิเฮ็ดคลิปจั่งซั้นให้เบิ่งครับพี่น้องสิหาวัตถุดิบดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งครับครับ ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อช่วงโรคโควิดครับช่วงนี้ครับแฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคนครับครับ ผู้ใดเข้ามาติดตามหนุ่มบุรีรัมย์เป็น FC หนุ่มบุรีรัมย์ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องครับเป็น FC กันไปตลอดผู้ใดอยากมาจันทร์ทัก ใต้ล่างอันคลิปหนุ่มบุรีรัมย์ได้ครับ
กินเนาะ
ครับได้ละ
ครับทักมาใต้คลิปหนุ่มบุรีรัมย์ได้ครับแล้วก็
โอ้แซ่บเด้อ
มาหา ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวคุณละหลังโรคโควิดผู้ใดอยากมากินกับหนุ่มบุรีรัมย์ครับ FC ทุกผู้ทุกคนครับต้อนรับเสมอครับพี่น้องครับครับผมคลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ